ท่านผู้ชมครับ เราอยู่ที่โรเทน แบกนะครับ โรเทนบวก นี่คือโรงแรมที่เราพักคืนนี้นะครับ ที่เมืองนี้ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน นี่คือ ข้างหลังนะ ส่วนนี้คือข้างหน้า เราไม่ได้พักตัวอาคารโรงแรม ที่เราเข้าไปนั่ง จิบชาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้โรงแรมใหญ่ นะฮะ เรามาพักโรงแรมอีกหลังหนึ่ง ก็คือหลังนี้ ตึกอีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้กัน เราต้องใช้เวลา ไขกุญแจนะครับ ไขได้ไหม เพื่อจะเข้าสู่ห้องพัก ที่เขาให้กุญแจมาสองดอก อ้าว เข้าไม่ได้ อ๋อ ถ่ายรูปอีก กุญแจเสียบไปแล้วนะครับ เสียบแล้วก็เข็นเข้าไป แล้วเราจะต้องขึ้นลิฟต์แบบโบราณนะครับ นี่คือด้านใน ของตัวโรงแรมที่เราพักที่แยกมาอีกตึกหนึ่งต่างหาก ถ้าใช้ขึ้นบันไดก็ประมาณนี้นะครับ แต่เขามีลิฟต์ให้ใช้นะครับ เนี่ย กดอันล่างสุดสิ ถ้าลิฟต์ไม่ทำงานก็ต้องเดิน เนี่ยตัวลิฟต์ลงมาแล้ว นะครับ คุณวิต้องเปิดประตู